ค่ะ
ค่ะ เข้ามาเนาะนะคะเข้ามาติดตามรายการของเราต่อเยี่ยมยามถามข่าวค่ะพี่น้อง
อืม
หลังจากได้เพลิดเพลินกับเพลงกับลำ
ค่ะ อืม เว้านัวหัวม่วน
กับเรื่องราว
เว้าคราวเดียวเวลาก็เบิดน่ะนะพี่หนิง
ค่ะ <chuckles> เว้าคราวเดียวเผลอแป๊บเดียวนะคะพี่น้องนะคะ
เออ ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งก็แป๊บเดียวดอกนะคะเนาะ
อืม
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเอามาฝากกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะยาแคปซูลสมุนไพรตรา ดี แอลซีค่ะพี่น้องนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ยาดีที่เรากินแล้วต้องบอกต่อเด้อพี่ปู
อืม
พี่น้องเรา อีพ่ออีแม่เรากินดีเซาเจ็บเซาปวดนะคะปวดน้อยปวดหลายเป็นมาโดนส่ำใดนะคะกินไปค่ะ
ค่ะ แม่น
ดูแลไปด้วยสมุนไพรของเรานี่แหละนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันสิได้ปลอดภัยบ่แม่นหยังดอก ให้กินแล้วให้หายแล้วก็ยังปลอดภัยแล้วก็กินได้อย่างต่อเนื่องนำนะคะ กินยาแคปซูลสมุนไพรตรา ดี แอล ซี
ค่ะ
มีแต่ดีต่อสุขภาพเด้
ใช่แล้ว
สมุนไพรสิบตัวเราเลือกมาค่ะพี่น้องคัดสรรมาแล้วอย่างดี
อืม จ้ะ
บรรเทาปวด
ใช่
แล้วก็บำรุงร่างกาย
บำรุงธาตุต่าง ๆ ในร่างกายนะคะ
ค่ะนะคะ จั่งมีหลายคนบอกมาว่า โอ้กินแล้วมันเบาเนื้อเบาตัวเดะ
อืม จ้ะ
เออ กินข้าวก็แซ่บ ขับถ่ายก็ดี ก็เลยอยากกินต่อเนื่องไปนะคะ
จ้ะ อืม
กินได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ
ค่ะ ซื้อไปกินแล้วเราก็สินำถาม นำเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องจังห่วัดนั้นจังหวัดนี้
ค่ะ แม น ค่ะ นะคะ
นะ เดี๋ยวก็จะพาไปทางร้อยเอ็ดเดะบาดนี้
เว้าสู่ เว้าสู่กันฟังเด้อนะคะ
ค่ะ
เออ กินดีส่ำใดเนาะนะคะ
อืม จ้ะ
เออ ส่ำบอกกันซั้นตั่ว มีแนวดีดีแล้วก็บอกกันนะคะ
อืม หวัดดีค่ะ
โหล
เซา
คุณขวัญชัย ลาโพสินบ่จ้า
แม่นจ้ะ
อั่น คุณแม่คะ อั่น นี่โทรจากศูนย์ยาสมุนไพรแคปซูล ดี แอล ซี ดีเจสาวบางปู ดีเจพี่หนิงเด้อจ้าเด้อ
จ้า
โทรถามข่าวคุณแม่ซื้อไปกินเองบ่จ้า
บ่พ่อใหญ่แล้วกินค่ะ
อ๋อ พ่อใหญ่อยู่นั่นบ่
อืมให้พ่อใหญ่กิน
อยู่ค่ะ
อั่น ให้เว้านำพ่อใหญ่จักคราวแหน่จ้าได้บ่
พวกยาบ่ต้องมาให้
โทรมาถามข่าวซื่อๆดอกจ้า
อ๋อวางไหนเนาะครับ
อ๋อ คุณพ่อคะ คุณพ่อ อั่น กินยา ดี แอล ซี จักกล่องล่ะจ้ะพ่อ
ไม่ว่ามันถึงหลายหรอกเป็นสามสิบหรือว่า
โอ้
โอ้
เอาทานโทษอีพ่อจักปีค่ะตอนนี้อายุ
สามสิบช่องนั่น
โอ้ คุณคุณ
<chuckles> สามสิบ
นึกว่าอีพ่อสามสิบปีตกใจเบิด เอาพ่ออายุจักปีค่ะพ่อตอนนี้
บ่บ่ ผมผมฟังเดี๋ยวให้ผมบอกก่อน
จ้าจ้าจ้าเอาเว้าเลยพ่อเว้าเลย
สองสองเตียแรกนั่นเตียละหากล่อง
ค่ะ
อ๋อ
มานั่นสองเตียหลังนั่นเตียละสิบกล่อง
โอ้ ค่ะค่ะ
มันก็จะเป็นสามสิบคือผมว่าตัว
โอ้
แม่นอยู่อีพ่อหนูก็ว่าแม่นอายุเนาะ
<laughs>
ซื้อซื้อน้ำเพิ่นนั่นก็ตั้งหลายช่องอยู่ในซื้อน้ำเพิ่น
<laughs> ค่ะค่ะ
แสดงว่าประทับใจเนาะ
เอาเอาเอาเรื่องอายุบ่
อัน จ้า
ค่ะ
อายุผมนั่นมันนั่น หกสิบเก้า
โอ้ บ่ทันเฒ่าดอก
เออ
ยังเป็นหนุ่มอยู่
หนุ่มจังไหนล่ะ
<laughs>
ว่าคนบ่าย
อ้าว คุณพ่อขามีปัญหาสุขภาพแบบใดแหน่ ปวดหม้องใด เจ็บหม้องใด เว้าสู่ฟังแหน่
ผมไปผมไปเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มามันหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมือ้
โอ
อื
โอ้ ๆ คักอยู่เดะนี่
ม
อืม
ครับครับยังว่าท่านรู้สึกเลยกินยาอยู่
ค่ะ
อืม
เฮ็ดจังไหนมันยังสิเศร้าบอกเลยเจ้ะ
อืม อั่น คุณพ่อได้ไปผ่าตัดบ่จ้านี่
บ่ครับบ่บ่
อุ๊ยดีแล้วเดะเนี่ย บ่ บ่ได้ผ่าตัดคุณพ่อ บางคนเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นได้ผ่าตัดพู้นเดะ
มันนั่นหมอแนะนำไว้ผ่านะ
เออ มันรักษายากอยู่เดะ ค่ะ
เขาอายุหลายแล้ว
อื
อืม
ม
เออ
กินแล้วมันเป็นจั่งใด มันกระเตื้องขึ้นบ่พ่อ มัน เนี่ย ดีขึ้นบ่ ยา DLC นี่
มัน รู้สึกว่ามันพ่อพ่ออยู่พ่อได้นอนได้หยัง
อ
อ
นั่นนะ
ื
ืมอืม
ม
ๆ ๆ แต่ก่อนนี่มันนอนบ่หลับ มันปวดแม่นบ่พ่อ
มันมันมึนมันมึนมันแบบปวด
อืม
อ๋อ จ้า
โอ๊ย เนาะอืม
ๆ ๆ
ปวดแล้วก็ต้องลุกขึ้นนั่งหลับนั่งหลับเอาเนี่ย
โอ้
โอ๊
นอนนอนบ่ได้ว่าซะเถาะ
ยนี่แหละมันทรมานอืม
มันมึน มันปวด
แม่นครับ
มันเป็นกระดูกทับเส้น กระดูกสันหลังทับเส้น
กระดูกทับ หมอนเนาะกระดูกทับเส้นประสาท
หมอนหมอน
เออ
มือ
โอ
หมอนรองก้ระดูกทับเส้นประสาท
โรคนี้รักษายากจักหน่อยอยู่เด้อพ่อเด้อ กินอย่างต่อเนื่องเด้อจ้าพ่อเด้อ คันพออยู่พอเป็นพอไคเนาะ
กินกินโลด
อ่าถ้าพัดกินนี่ก็ว่าได้นอนแน่
อื
ค่ะ
ม
แต่พอถึงครับมันพันนี่พันไหนนั่นนะผมว่ามันยังมึนน้ำปลายนิ้วปลายหยังอยู่
อื ม ๆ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  ค่ะค่ะ
อ้อ
ก็แม่นอยู่พ่อ อีพ่อก็เป็นหนักเดะนี่ เคสนี่ หมอนรองกระดูกทับเส้นนี่ก็เป็นคักอยู่เดะพ่อ
แม่นนั่นนั่นเดียวผมกินได้สามเม็ดคนเดียว
อืม
จ้า ๆ กินโลดพ่อ
เออ
มันเป็นยาสมุนไพรหรอก
อืม
กินได้ตลอดเลย
อือฮึ
กินเลยแล้วเงินนั่นสิสู้ไหวบ่เนาะ
สู้ไหวคือเก่าล่ะอีพ่อ
อืมเนาะ
ลูกเต้าก็มีซื้อให้อีพ่อกินโลดเด้อ ลูกเต้าฟังอยู่นี่ก็ได้
ว่าว่าแล้วเอามาส่งผมจักนี่อย่างเขาเอิ้นนี่อย่างไม่ไง
เอาจักกล่องจ้า
สิบบ่ฮะเจ้าสั่งบ่เดียวสิบกล่องตัวเนาะ
โอ้
เออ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 แม่นแม่นสิบกล่องนั่นนะ
เอาสิบกล่อง
มันเหลือมันเหลืออยู่อันนี้หกเม็ดหนึ่งลืมลืม
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว อั่น เดี๋ยวหนู เอ่อ ให้ทางบริษัทเพิ่นส่งให้เด้อพ่อเด้อ
ครับ
ส่งไปที่ อั่น คุณขวัญชัยลาโพศิลป์
อืม
อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นบ้าน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า
โพน้อยหกเก้า
เดี๋ยวสเออ เดี๋ยวเขาสิโทรให้น้องโทรกลับอีกเที่ย
ค่ะ จ้าจ้า
ค่ะ
เอาค่ะ คุณพ่อขา ก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่มาแชร์ประสบการณ์สู่กันฟังเด้อพ่อเด้อ
ครับครับครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับอย่าลืมยาด้วย
จ้า ๆ ๆ พ่อเดี๋ยวมื้ออื่นหนูจัดการให้จ้า
<laughs>
มันเหลืออยู่สี่เม็ดนึง
ค่ะ ๆ มื้อแลงนี่ก็กินเบิดซั้นตั่วนั่นจั่งสิได้นอน
เออ
<laughs> อ้าวตอนนี้ละ
ค่ะ
ค่ะ โอ๊ยขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายนะคะอีพ่อเนาะ
หลายค่ะ ขอบคุณเนาะนะคะ
เลาเป็นหนักเดะพี่หนิง
ค่ะ คันลองบ่กินมันบ่ได้นอน
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเป็นโรคที่รักษายากที่สุดเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับเส้น
ทรมาน ปวด
เกี่ยวกับเอ็นพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอยู่เนี่ย อันพลิกคิงอยู่ซื่อๆนี่มันก็ปวดเนี่ย คืออีพ่อเลาว่า
นั่งหลับ
แต่กี้เลานั่งหลับนะคะนอนบ่ได้มันปวดมันมึนเอนหลังลงบ่ได้
ตาหลิโตนเนาะ เออ
โอ๊ย มันเป็นตาทรมานคักแท้
โอ๊ยบ่อยากพ้อเด้อนี่
สาธุเฮ็ดบุญอิหยังก็ให้ก้ำให้กายโลดเด้อ
<chuckles> สาธุ <chuckles>
เนาะพี่หนิงอืม
เนาะ บ่อยากพ้อมันทรมานค่ะ โอ๊ย
เอา
เลากินยาแล้วเลานอนไล่ก็ดีใจนำเลา
แม่น เลากินยา
กินได้
ดี แอล ซีเลานอนหลับ
อืม
เลานอนได้ บ่ได้นั่งหลับคือแต่เก่านะ
อืม
แต่ว่า
เออ
เอ่อ ตอนเนี้ยก็ยัง ยังปวดนะ ยังชามือชาเท้าก็ธรรมดาเนาะ เลาเป็นโดนแหมเป็นโรคอันนี้มันสิเป็นไปนำทุกส่วนเลยเดะ
ค่ะ เป็น แม่นค่ะ
นำเส้นประสาท
แม่น นำเส้นประสาทไล่ไปเบิดเออ
นะสำหรับอ่าโรคกระดูกทับเส้นเนี่ยนะคะ เนี่ยพี่น้องคะที่ท่านฟังอยู่ตอนนี้ ที่ท่านเบิ่งอยู่ตอนเนี่ย อันนี้สาวบางปูกับพี่หนิงโทรไปหาพี่น้อง โทรไปหาอีพ่อแบบสดๆเลยเด้ บ่ได้เตรียมกันไว้
ค่ะ แม่นค่ะ
คันเพิ่นตั้งใจว่าเพิ่นกินดีแล้ว เพิ่นสิสั่งต่อ เพิ่นก็บอกมาจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืม ก็ฟังนำกันนี่ล่ะเออ
นะคะ อ่าก็เนี่ยนะคะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวจะให้ทางบริษัทส่งให้เด้อคุณพ่อเด้อนะคะ รับรองว่าได้แน่นอน สั่งเทื่อละห้ากล่องสิบกล่องนะ ถือว่าเป็นเนี่ยนะคะ เป็นการดีต่อสุขภาพเนาะ อ่า เพราะว่าการดูแลสุขภาพมันเป็นเรื่องของ
คันลองเลาบ่กินเลาย้านเลาทรมาน
คันเลาบ่กินเลาบ่ได้นอน
ค่ะ
อือ
นะคะ
เว้าตรงตรงเลยล่ะ
คือมันไปบรรเทาบ่ให้มันปวดเนาะ
ก็ได้นั่งหลับแหมมันทรมานบ่ล่ะนั่งหลับ
ค่ะโอ๊ย ทรมานบ่อยาก
โอ๊ยมาเว้าเป็นตาย้านแท้เนาะ อ่ะอีพ่อก็ให้เซาให้ส่วงเด้อพ่อเด้อ
ย้านอยู่นี่ <chuckles>
กินไปนี่ล่ะ
ค่ะ
อ่า กินไปเรื่อยๆ บรรเทาอาการปวดเมื่อยคัน
กินไปโลดบ่ต้องย้านมันสะสมหรอกค่ะ
อืม
มันเป็น
อืม
อ่า สมุนไพรที่ดูแลสุขภาพของเรานี่แหละ
ค่ะ
บ่มีสารสเตียรอยด์ดอก
จ้าๆ ค่ะ
นะคะ ปลอดภัยค่ะ นะคะ
จ้ะ
เป็นยาสามัญประจำบ้าน
ค่ะ
เรียกยาได้เต็มปากโลดค่ะเพราะว่าเรามีทะเบียนยาเนาะ
อืม ค่ะ
ทะเบียนยาเลขที่ จี สี่หกห้าทับห้าสี่ค่ะ
จ้ะ
พี่น้องเราแจ้งกันตลอดเลย
อืม
ขอให้มั่นใจกินแล้วก็สำบายใจ คันกินด้วยความสำบายใจแล้วก็บ่เป็นกังวลอิหยังมันก็มีความสุขดอก
ค่ะ แม่น
บ่ต้องคิดบ่ต้องเป็นกังวลมันกินแล้วมานั่งคิดอยู่
อืม
มันก็เป็นกังวลมันก็ทุกข์เดะ
แม่น มันทุกข์
กินเข้าไปแล้วก็ยังมานั่งคิดอยู่
โอ๊ย เว้ามาคันเว้าเรื่อง
เออสิเป็น <laughs>
<chuckles> คันฟังเคสของอีพ่อหว่างหนึ่งหั้น
เออแม่น
มันก็เป็นตาย้านอยู่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ
ค่ะ คิดพ้อเจ้าของพู้นแหล้ว ยามมึนยามซา โอ๊ย สิเป็นหยังต่อบ่น้อนี่
อือ ย้านเดะเนาะ
คิดพ้อตั่วค่ะ
เออกินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่ได้ <laughs>
เออ ว่าแล้วก็สิเอาอีกจักสองกล่อง <chuckles> ว่าแล้วก็สิเอาอีกจักสองกล่องก่อน
ได้จ้ะ <chuckles> เพราะว่าขายเอง
<laughs>
ซื้อเองกินเองนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ
ค่ะ กินเองแหละพี่น้องกินโลด อือ คำว่ายาสมุนไพรนี่กินจั่งใดก็ได้ตามใจเรานี่ล่ะ <chuckles>
อืม อ่า ยาสามัญประจำบ้าน
ค่ะ
ยาแผนโบราณ
ค่ะ
นะคะ หลายๆท่านรู้จักกันดีนะคะ อ่า สำหรับท่านที่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้ามีอาการเจ็บอาการปวด อย่ารี
อืม
อย่ารอ
อย่ารอ
อย่ามัวแต่สั่งใจพี่น้องค่ะ เงิน สองร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อสุขภาพ ซื้อความเจ็บความปวดให้หนีจากร่างกายของท่าน
แม่นค่ะ
นะคะโทรมาพี่น้องเบอร์นี้เนาะพี่หนิงเนาะ
ค่ะโทรมา ค่ะโทรมาหน้าจอ
อ่ะเฮาก็สิได้ไป
ฟังเพลงฟังลำเสียก่อนบัดนี้
ฟัง จ้า อืม
ฟังเรื่องราวดี ๆ เสียก่อน พี่น้องจั่งเข้ามาคุยกันต่อเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ